เออแม่นั่งหันก็ได้ ไปรถแม่แตนไปรถแม่แตนไป โอเคไปแล้วนะ บ๊ายบาย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปพลอยไปเพชรพลอยอยู่นั่นแหละเราไปกันเองป้าตานขึ้นรถ เนี่ย
มาแล้ว
เออเอาไว้นะฮัง เออ ที่จริงงั้นเอาไว้ตา เอาจัดของให้หลานหน่อยดิไม่มีที่นั่งเลย
เป็นยังไม่มีทางไป
อึบอึบอุ้ย เอามือนะมือนะลูกเอาโอเคไปเลย ไปเลยวัด
บ๊ายบายบ๊ายบายช่วยบ๊ายบาย
อะ
บ๊ายบายช่วย
โอ้ยจะไปทำจังหัน
เจ้าไปเบิดแล้ว
ไม่มีอยู่ค่ะ มีอยู่มีคนมาทำอยู่จ้า อย่างนี้ทุกปีเหรอจ้า หลวงพ่อแต่ว่าเอิญลงมาเพิ่นมาเบิด มันนั่งย่านแต่ว่ามีคนมา วันนี้ของเราอ่ะเป็นวันสุดท้ายคนเขาจะบ่หลาย
เพราะว่านี่คนหลาย
แมนมันบ่อังคน
ลูกหลานเขาเจ้า
คอยมาเข็ดวันที่15นี่ ทำแบบ สบายสบายเงียบๆ
ดู ดู ดู
ดู
ดู
กันดู กันดู
ที่มัม
บอกทวดทวดไม่ทวดไม่ไป ทวดไม่ไปเลย ทวดไม่ไปก็ไม่มาทวดไม่มาก็ไม่ไป
โนเอ็ม แยก
แยกเธอก็แยกเหรอ
ไปไป
ไปไป ลงนรกสถิตที่รักฉันจะลงโทษ
วัด
เธอ เวลาของเธอหมดแล้ว ไปไป ไปไป
อันนี้ไม่ไป
นี่ไม่ไป
คนไปแล้ว
โอ้เย็นดีมากเลยวัดไหมน่ะ
พ่อเจ้าไปแล้วเนี่ย
น่ะเห็นไหมโอ้ศาลา
ซอซาลาเงียบเหงา
ลานสุขภาพ
เหงา
<laughs> สอฤาษีหนวด
เหงาเหงา เหงาหาว
เหงาเหงายังไงเหงายังไง
กุ๊กไก่ให้แจนกุ๊กไก่
นกก็ดัน นกเอี้ยง
เลี้ยง
เอี้ยงเลี้ยงควาย ควายกิน
ดู
ตา ตา
ถ้าหาอะไร
มีหมาด้วยนะลูกหมาไอ้ตาลมันจะชอบมาหายาย ยายก็เลยแบบ เอาไปขึ้นศาลาเลยลูกไปขึ้นไปศาลาเด้อไปขึ้นไปศาลานะคะ
นี่ศาลาไปลูกไป
มันหลุดอ่ะมันหลุดจากตรงนี้เนี่ยลูกเนี่ย แมวเหมียวหลุด แมวเหมียวหนูหลุด หลุดเลย
โอ้มอย
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
อาจารย์ดูนี่
อาจารย์ดูนี่อ่ะก็เซลฟี่ <laughs> ดูออโต้ดูนี่ออโต้
คอละครัง
อันนี้คอละครังอ่ะ คอละครังข้างฝา เอาขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเซลฟี่เลย ดูนี่ดูนี่อ่ะเซลฟี่ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยนะ เซลฟี่นะ